เด็กชายอายุ 16 ปีมาโรงพยาบาลด้วยไข้ไอ ไอแห้งๆเนาะ แล้วก็มีการเจ็บคอด้วยนะ ไม่อยากอาหารมา 2 เดือนแล้ว ซึ่งเพื่อนที่โรงเรียนก็มีอาการแบบเดียวกัน ตรวจร่างกายพบว่ามี white patch white patch นะ ไม่ใช่ white membrane white patch ที่ oropharynx white patch ที่ oropharynx นะ Oropharynx เนาะ แล้วก็มีcervical lymph node บวมทั้งสองข้างเลย มีตับม้ามโตเล็กน้อย ถามว่าต้อง ทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อยืนยันการวินิจฉัยนะ ก็คือข้อ 1 มี throat swab film chest urine culture monospot test เนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูนึกถึงโรคอะไร เรานึกถึงโรคอะไรมากที่สุดที่มีไข้ไอ lymph node โต ม้ามโต ตรวจร่างกายตัวนี้ก็นึกถึงเรื่องของinfection mono นั่นเอง อาการหลักๆเลยของ infection mono เนี่ย คือส่วนใหญ่จะเจอในพวกเด็กอายุวัยรุ่นนะเนาะ 15-24 ปีนะ ติดต่อกันทางน้ำลายนะ ทางน้ำลาย แล้วก็จากเชื้อไวรัส EBV Epstein-Barr ไวรัสนั่นเอง อาการก็คือเหมือนเมื่อกี้ทั้งที่โจทย์ให้เลย มีการยังไง มีไข้ปวดหัวเนาะ แล้วก็มีการเจ็บคอ lymph node โตทั้งสองข้าง มีตับม้ามโตด้วย lymph node โตทั้งสองข้าง มีตับม้ามโต ตรวจร่างกายที่ว่าเจอ white patch เนี่ยก็คือ white patch milky protein อยู่ทางด้านหลังคอแบบนี้เนาะ เออ แล้วการ investigate เพิ่มเติมเราจะตรวจอะไรดีล่ะ ก็มาดูที่ตัวนี้มี monospot liver enzyme CMV เนาะ CMV can mimic mono symptom ได้นะ เออ แต่คือหลักๆ คือตรวจ monospot หรือ heterophile antibody นะ ตัวนี้แล้วก็หรืออีกตัวหนึ่งก็คือเป็นพวก ELISA ก็ตรวจได้เนาะ แต่ในโจทย์ก็คือมีตัวแค่ monospot heterophile antibody นะ เออ แล้วถ้าตรวจอาจจะส่ง CBC เพื่อเราเรื่องของ infection ก็จะพบตัว white blood cell ที่มี lymphocyte ในรูปแบบของ atypical lymphocyte เนาะหรือเรียกว่า Downey cell นะ แบบนี้ Downey cell แบบนี้จะพบ ซึ่งเป็น secondary lymphocytosis เนาะ ถ้าเป็น primary lymphocytosis ส่วนใหญ่ก็จะเกิดในพวกมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนาะ ดังนั้นการรักษาเบื้องต้นก็คือ ตามภาพก็คือรักษาตามอาการ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อาการจะหายได้เอง 2-4 สัปดาห์นะ แล้วก็อาจจะให้โคอร์ติโคสเตียรอยด์ในกลุ่มที่มีภาวะแทรกซ้อนเนาะโดยให้เพนิซิลลิน 1 มิลลิกรัม per กิโล per day 7 วันนะ ในกรณีที่ว่าไอมีแบบทอนซิลมันโตจนไปเบียดหลอดอะเนี่ยช่วงคอทำให้กลืนหายใจไม่สะดวก หรือมีม้ามโต หรือมีภาวะ myocarditis เกิดขึ้น หรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนั่นเองนั้นตอบข้ององู monospot หรืออีกเรียกชื่อหนึ่งว่า heterophile antibody นะ